สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal วันนี้พ่อใหญ่กานต์พามาไปติดตามข้าวนาดำ ข้าวนาดำพี่น้อง เฮ็ดแล้วบ่เป็นนำแล้วเด้ ไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ข้าวนาดำพี่น้อง นี่ ดำแล้วบ่เป็นนำแล้ว ต้องมาซ้ำใหม่ สาเหตุก็เพราะว่าดำแล้วเบิดแล้วเด้นี่ กล้ามันบ่ค่อยดี กล้ามันเป็นเพลี้ยเป็นหยัง เวลาเอามาดำนี่มันก็ยุบลง นี่ แต่ว่าปีนี้นี่บ่แม่นแต่หม่องนี้หม่องเดียว เป็นเกือบเบิดซุเจ้า ของแม่ป้าอีกคนหนึ่งเพิ่นก็ โอ้ย ดำแล้วล่ะเด้ ตอนแรกว่าข้าวหว่าน ข้าวหว่านแล้วเพิ่นก็ไปปั่นใหม่บัดนี้ เพราะว่าข้าวมันเกิดบ่ดี มีแต่หญ้าว่าซั่น ปั่นใหม่ ไปถอนกล้า ถอนข้าวมาซ้ำ ไปๆ มาขี้ร้ายกว่าที่มันคงอยู่นั่นน่ะ ก็เลยป๋าถิ่มเลยบัดนี้ จะเป็นงานพุ้นแล้ว เพราะว่ามันหากล้าบ่ได้เนาะครับเนาะ นี่ แต่ว่าอันนี้เพิ่นกล้าเพิ่นบ่อึดนี่ <laughs> กล้าเพิ่นบ่อึด อีกอย่างหนึ่งก็เพิ่นขยันพี่น้อง ขยันนี่ เพิ่นก็ขยัน ใผสนใจก็ติดต่อพ่อใหญ่กานต์ได้เด้อ บ่าวโสดหนุ่มโสดนะนี่ นี่ ดำนาก็เก่งพี่น้องเอ้ย จุบจุบจุบ บ่แม่นแต่ดำนาเก่งอย่างเดียวเด้ <laughs> เก่งหลายด้าน เก่งหลายอย่าง ร้องเพลงก็ม่วน เว้ย ม่วนแคนแก่นคูนพุ้นแล้ว <laughs> เงาเสียง เงาเสียง เสียดายไอ้แมวมองยังบ่พ้อ ยังหาบ่พ้อ ยังหาบ่พ้อ นี่เบิ่งติล่ะ นา โอ้ย นาสามสี่ทุ่งเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวนี่ เบิ่งติล่ะนี่ โอ้ย เก่งบ่ แต่ว่าไฮ่หนองนี่ก็ โอ้ย เพิ่นซ้ำผู้เดียวนั่น นาปั่น นาข้าวหว่าน แต่ว่ามันก็ตายแน่ ฮ้างแน่ เพิ่นก็มาซ้ำผู้เดียว โอ้ย ขยันคัก ตั้งแต่พุ้นอะ ตี 4 ตี 5 พุ้น ดำนี่ก็บ่แม่นว่าดำกลางเว็นเด้ ที่แล้วมานี่ ตี 4 ตี 5 พุ้นนี่เพิ่นมาดำ จั่งซั้นก็มาตอนแลง 5-6 โมงเพิ่นมาดำ เอาจนแล้ว นี่ บ่แม่นว่าไฮ่เดียว สามสี่ไฮ่พุ้นเด้อ ไฮ่นี่ พุ้นอีก ทางพุ้นอีกพี่น้อง ทางพุ้นอีกพี่นี่ นี่ขยันคัก บ่ขยันก็บ่ได้เนาะ เพราะว่ามันบ่เฮ็ดปล่อยถิ่มไว้ มันก็จะบ่ได้กินข้าวนี่แหล้ว
แม่นนั่นแหละเนาะ เฮ็ดแหละครับ
เฮ็ดพอได้เกี่ยวกับเขา ปล่อยป๋าถิ่มไว้ก็อายหมู่ ข้าวมันฮ้างบัดนี้ อายหมู่นี่แหละ ทางพุ้นเพิ่นก็ตัดเมื่อวาน ไฮ่พุ้นที่พ่อใหญ่กานต์ลงคลิปให้เบิ่งน่ะ เพิ่นก็ตัดเมื่อวาน จักเฮ็ดหยังละ เช้ามา ทั้งเครื่องตัดหญ้า ทั้งดำนา ทั้งถอนกล้า <laughs> ผู้เดียว กว่าจะได้กินข้าวงายนี่ 8 9 9 โมง 10 โมงพู้นแล้ว แต่ว่าก็มีความสุขพี่น้อง อยู่บ้านเฮาเนาะ วิถีชีวิตบ้านเฮา ก็เฮ็ดไปนี่ล่ะ นี่
สุกแน่ดิบแน่ละ
สุกแน่ดิบแน่
ชีวิตเกษตรกร
ชีวิตเกษตรกรเพิ่นว่า เฮ็ดแบบมีความสุขมันก็มีความสุขเนาะครับเนาะ บ้านเฮา อยู่แบบเพียงพอ เช้ามากะเข้าวัดเข้าวา ไปจังหันแน่ สวยมากะมาเฮ็ดนาคือเก่านะ มีการมีงานก็ไปซอยไทบ้านแน่ หยังแน่ พอได้เฮ็ดนำกัน นี่แหละชีวิต วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา มีสู่บ้านนั่นแหละพี่น้อง ขึ้นก็อยู่กับว่าเฮาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด หรือว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดหั่นล่ะ นี่ หาซ้ำกล้า หาซ้ำข้าวปลูกเด้อบัดนี้นี่ บ่แม่นหาซ้ำข้าวหว่านเด้ หาซ้ำข้าวปลูกนี่ เบิ่งติล่ะ ว่าข้าวมันหุ่นๆ มันเป็นจั่งซี้เด้ เดี๋ยวอีกไฮ่หนึ่งมีน้ำ อันนี้บ่ค่อยมีน้ำเนาะ คือกันเบิด มันเป็นนำกล้าหื้อเนาะ มันเป็นนำกล้าหื้อ เบิ่งติล่ะนี่ นี่ ตอนนั้นพ่อใหญ่กานต์ถ่ายให้เบิ่งนี่ เพิ่นกำลังมาดำเนาะ นี่ หุ่นแบบนี้ หุ่นเน่า หุ่นตายเบิดเด้ แต่ว่าซุมที่เหลือมันก็ติดอยู่ ซุมที่มันแข็งแรงมันก็ติดอยู่นี่ เห็นบ่ มันก็ติดอยู่ แต่ว่า เอ้า ครึ่งต่อครึ่ง เอ้า ที่มันเสียหายนี่ เบิ่งติล่ะ ที่มันเสียหายนี่ ไฮ่หนึ่งก็บ่ต่ำกว่าสองมัดสามมัดพู้นแหล้ว จะมาซ้ำเนาะเขาเนาะ สามสี่มัดพู้นแหล้ว แต่ว่าหลายๆ แบบนี้ก็ ถ้าแบบนี้มันก็บ่เท่าใดเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันก็หลายมัดอยู่ดอกนี่ อีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาคือนาติดบ้าน นาติดบ้านนี่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือไก่พี่น้องนี่ เห็นบ่ มันมาเหยียบข้าวหักเบิดนี่ นี่ไก่นะนี่ ทั้งหมาทั้งไก่ทั้งจักหยังเป็นหยังล่ะเนาะ มันใกล้บ้าน สารพัดว่าเพิ่นว่า สารพัดเลยเพิ่นว่า นี่ล่ะ เอ้า ก็ซ้ำไปเฮ็ดไปนี่ล่ะเนาะ
เฮ็ดเท่านี้นะพี่น้อง
ซ้ำไป ก็เป็นห่วงในส่วนของพี่น้องชายแดนอยู่เด้อ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังกลับเข้าพื้นที่บ่ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าหวาดระแวงทางศูนย์อพยพหรือศูนย์พักพิง เพิ่นก็ยังบ่อยากจะให้เข้าพื้นที่ เพราะว่ามันยังบ่แน่นอน ตอนนี้ก็ยังสาดกระสุนเข้าหากันอยู่เนี่ยนะ เพิ่นว่า ไทยบ่โต้ตอบดอก แต่ว่ามีฝั่งพุ้นละ จักกินอีหยังมา เว้าบ่ฮู้ความพี่น้อง <laughs> เว้าบ่ฮู้ความ ตกลงสัญญากันเรียบร้อยอย่างดิบดี แต่ปรากฏว่าก็ยังสาดกระสุนมาใส่อยู่จังซี่เนาะครับเนาะ เป็นห่วงสู่ผู้สู่คน แล้วก็เอาแรงใจเอาแรงเชียร์ เป็นขวัญและกำลังใจให้ทหารหาญกล้านำ ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แล้วเนาะ อยู่บ้านเฮา อยู่เกษตรเป็นชาวนา ก็ส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ทุกฝ่าย ผู้อยู่แนวหน้า แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลัง นี่ โอ้ คือดำนาเก่งแท้ นี่แหละครับ โอ้ แน่นอน แน่นอน นี่ นี่
เฮ็ดไปซั่นแหละพี่น้อง
ร้องเพลงกับหมอลำนี่พี่น้อง
ทำไปเรื่อย
หมอลำ ร้องเพลงมนต์แคนแก่นคูน สาธิต ทองจันทร์นี่ โอ้ย คนเต้นหยาบๆ หน้าฮ้าน ม่วนหลาย <laughs> บ่ต้องได้เบิ่งเนื้อ บ่ต้องได้เป็นคาราโอเกะนะนี่ นักร้องเก่า นักร้องเก่า ตะกี้เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาล สมัครสอบติดในส่วนของท่าน สท. พี่น้องนี่ เป็นคนดีในสังคมในหมู่บ้าน เป็นตัวอย่างในหมู่บ้าน ก็ถือว่าสุดยอดคนคือกันนะเนาะ โอ้ย เบิ่งหมาติล่ะเนี่ย เห็นบ่เนี่ย นี่เป็นจังซั่นเด้เนี่ย นี่เบิ่งติล่ะ เว้ากำลังแล้ว ถ้าเป็นข้าวดำนี่มันล่มเบิดเด้เนี่ย นะ มันลังแบบนี้ ดำใหม่ๆ นี่ ถ้ามันยังบ่ทันติดนี่ล่มเบิดแล้ว อันนั้นมันเป็นข้าวหว่านนะ พ่อใหญ่กานต์เป็นข้าวหว่าน เบิ่งติล่ะ เอ้ย มันลัดมาเลย มันบ่มานำทาง บ่มานำทาง ลัดมาเลยเนี่ยนะ แล่นลัดมาเลย เอา หม่องใดที่เฮ็ดนายังบ่ทันแล้วก็ยังพอมีเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ยังคำโบราณเพิ่นเว้าเพิ่นว่าหั่นละ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่าหั่นละ ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อ ก็ยังทันอยู่ มื้อนี้ปลายเดือนกรกฎาคมแล้วเนาะครับเนาะ แต่ก็อย่าไปชะล่าใจ แต่ว่านาหว่านนี่เบิดสิทธิ์แล้ว เฮ็ดแต่นาดำอย่างเดียว นาดำ ถ้าจะเฮ็ดนาหว่านก็ต้องเฮ็ดแบบนาหว่านตมเด้อ มันถึงจะได้ผล
ตมก็บ่ได้ครับช่วงนี้
ฮะ
ตมก็บ่ได้ครับ
ตมก็บ่ได้บ่
เบิดสิทธิ์แล้วครับผม
ตมก็บ่ได้ เบิดสิทธิ์ว่าซั่น เพราะว่าฟ้าฝนมันบ่อำนวยแล้วเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดินมันก็เย็น อากาศมันก็เปลี่ยน เพิ่นว่ามันล้าแล้วนั่นน่ะ มันล้าแล้ว เฮ็ดนาปังก็เฮ็ดรอบสี่ ที่เพิ่นเฮ็ดกัน เฮ็ดรอบนี้เนาะ นี่เฮ็ดรอบสี่ ข้าวนาปังนี่เฮ็ดได้อยู่ ก็ตามปกติ แต่ว่าตอนนี้ข้าวนาปังกำลังเร่งเก็บเกี่ยวเด้ กำลังเร่งเก็บเกี่ยวทางภาคกลาง เห็นเพิ่นเร่งเก็บเกี่ยวกันอยู่ ย้านน้ำท่วมว่าซั่นเพิ่นว่า ข้าวเขียวคะลือคะลาอยู่ แต่ว่ามันก็ต้องเก็บเกี่ยว ก็ยังดีกว่า เพิ่นว่ามันยังดีกว่าที่จะปล่อยให้น้ำมาแล้วมันมาท่วม บ่ได้หยัง จังซั่นเนาะครับเนาะ ลาบงัวบ่เช้านี้
บ่ครับ ยังละ ตามทั่วไปแหละครับ ตลาดเช้าเนี่ย
เอา บ่าวโสดเด้อพี่น้อง ไผสนใจก็ติดต่อพ่อใหญ่กานต์มาเด้อ หนุ่มโสดนี่ บ่ทันมีครอบครัว เก่งเบิดสุด้าน บ่ทันมีครอบครัว บ่ทันมีลูก บ่ทันมีครอบครัว นี่ หน้าตาหล่อเด้ บ่ธรรมดา
โอ้ย
หน้าตาดีพร้อม หน้าตาหล่อพร้อม
เออ นายเด้เนาะ
เออ
ไปโปรโมทที่เป็นไห้แท้
เออ นั่นแหละ นี่พ่อใหญ่กานต์เปิดเทศกาลออกพรรษานี่ก็นี่แล้ว รอเบิ่ง รอเบิ่งเด้อ เปิดเทศกาลชิชินมิวสิก นี่แหละ เพิ่นจะเรียนเชิญเพิ่นไปเป็นโฆษก เวทีหมอลำ เครื่องเสียงชุดใหญ่ ไฟกระพริบ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ติดตามกันต่อไปนะครับเนาะ เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็นำมาฝากในส่วนของการเฮ็ดนาดำเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งกล้าเบิ่งหยังมันดีๆ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ฟ้าวมาซ้ำได้ก็ซ้ำเนาะครับเนาะ ซ้ำแบบนี้ล่ะ ผู้บ่าวนี่ล่ะ เพิ่นซ้ำนี่ แบบนี้ล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ บ่ต้องไปฟ้าวมัน เดี๋ยวมันก็แล้ว เดี๋ยวมันก็แล้ว ค่อยไป เร่งแล้วมันเมื่อยเจ้าของตั๊วเนาะ เร่งแล้วมันจะเมื่อยเจ้าของ อันไหนเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปหั่นล่ะ พ่อใหญ่กานต์สวยมากินข้าวงายแล้วก็จะไปตัดข้าวคือกัน พุ้น ขึ้นโคกขึ้นดงพุ้นละ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ